เออ อันนี้น้ำจิ้มขี้วัวอีกพี่น้อง ครัวชัวร์แนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะมาอีกแล้วปอบหยิบมาอีกแล้วพี่น้องสองพี่น้องปอบหยิบเพีย
เสือจ้ะ
เนี่ยเสือร้องไห้ สดๆพี่น้องเอ้ยเนาะไป
แต่แซ่บ
ก็ได้กินกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวชัวร์แนในเพจ Facebook หรือ YouTube นำเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกันเนาะครับเนาะอ่ะมื้อนี้ขอตัวซอยกันแป๊บหนึ่งซอยแป๊บหนึ่งเนาะอ่ะมาพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วไป
ฮะ
อันนี้
ลุยเฮา
ลุยเฮ้า ติบข้าวข้าวเหนียว sticky rice
อันนี้ฮ้อนๆ
อ่ะเอาให้จกพี่สาวกัน อ่าเรียกเราไปเลี้ยงงัวด้า
ป้าจะได้สิกินเรือ
เบิดเราไปเลี้ยงงัวด้า
เลี้ยงกล้วยวะเลี้ยงกล้วยเลี้ยงกล้วยเลี้ยงร้านบ่ได้วะ
อืม เออ
ไปวัดเอาพาหลานไปวัด
เนี่ย ชินเจ้ามาเด้อครับaround
กัน
the world จากอินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์เวียดนาม around the world come to join with me
อืม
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 อืม แซ่บอีหลี
อืม อร่อย
อืม พี่น้องเป็นแซ่บบ่
อืม อืม
อืม
อืม อร่อย อันนี้ น้ำจิ้มขี้วัวอีกพี่น้อง
อืมแบบ
ครับ เสือร้องไห้พี่น้อง จุ๊เสือร้องไห้ อร่อย สดเลย มาได้ครับเด้อมากินน้ำกัน พอได้มากินกับขออภัยหลายๆครับมากินดิบ
ให้ผู้กินเนื้อก็ขออภัยเด้อ ผู้ใดกินเนื้อก็มาซุ่มกันพี่น้อง มากินนำกัน
ยอดมาละ
กินข้าวเคียงพุ่นนะเฮาน่ะ
เอาปลานั้นเพนไม่ค่อยแซ่บพี่น้อง เนาะ
ครับ
เกิดได้แท้พี่น้องครับ สุดยอดเลยเนี่ย
ขอปาดเด้อพี่น้องมันตอนใหญ่หลาย อืม
แซ่บเนาะ
ครับ
สุดยอด
มันมันเนาะ กินมัน
อร่อยมาก เนื้อไหม้สดๆ เลย แซ่บเลย
ปลาหยังก่อน ปลาเดือ
เดือ ตัวปลา
ครับ
ครับเนาะ
ครับ
ผักใส่แซ่บๆ พี่น้อง เข้ากัน เข้ากันกับนี่ กับจุเลย กับลาบ
โอ้ ต้นหอมเนาะ
เนาะ อร่อย จ้ะ ถูกใจคัก
ๆ โอ้ย ขออันนี้เด้อ ขอซอยเด้อพี่น้องเอ้ย มันตอนใหญ่ นี่ว่านี่ พัน เอาเนื้อพัน
อร่อยมาก โอ้ สุดยอดพี่น้อง
เอาเนื้อพันหอม
แซ่บเด้อ เนื้อมันหอม มันละขมๆ
แบบ
พันเลย 30 บ่เป็น ไม่มี 30 กีบพี่น้อง เสือพันหอม
ลองไป คำเป็นใหญ่ เอาเสือพันผัก
อร่อย แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง แซ่บสำหรับคนมักนะครับเด้อ คนบ่มักก็เฮ็ดสุกก็ได้ครับพี่น้อง <coughs> We can eat both raw and cooking. No problem for us. I have good medicine. Don't worry. Thank you for everybody to concern about this one.
อร่อย
แซ่บมาก ผู้มักก็ว่าแซ่บล่ะเนาะ ผู้บ่มักก็ว่าบ่แซ่บล่ะ เฮ้ย พุ่นล่ะ เฮา
อร่อย สุดยอดพี่น้อง สุดเท่านั้น พันแตงนะ ค่อยกินง่าย นี่ <laughs> มา สุดยอด อร่อย
มีคนมักเนื้อเนาะ
มา
กินยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง
อร่อย
บ่ต้องห่วงเด้อพี่น้อง ถ้ายาถ่ายพยาธิกินแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวยาถ่ายพยาธิสิเข้าแล้วพี่น้อง หอมแล้ว
แซ่บ
แม่น สุดยอด เอาอีกบ่ ต้มเป็นไง อร่อย
แต่พอแต่แม่เฮากินคาโครงเนาะ เฮามากินคาเขียงนี่พี่เอา
เพิ่นก้อยคาโครงพุ้นนะ
ก้อยคาโครง เฮากินคาเขียง
เพิ่นไปขาดอยู่ในป่า เพิ่นก้อยแล้วครับ
โอ้ย ปลากินคาโครงพุ้นแหละเพิ่น
เนาะ
ข้าวของเหมือนข้าว
ครับ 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 อ่ะ สุดท้าย ท้ายสุดพี่น้อง ขอซด แซ่บๆ มาพี่น้อง เออ The best ครับ แซ่บดีพี่น้อง มื้อนี้ครับผมกับพี่สาวก็จะไปก่อนแล้วครับเด้อพี่น้องเด้อ มื้อหน้าถามเรื่องแซ่บมาเฮ็ดให้กินอีกครับ มื้อนี้ผมก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
<laughs>